Robinhood แอปพลิเคชันผู้ให้บริการจัดส่งอาหารยอดนิยมของคนไทยนะครับล่าสุดก็ประกาศยุติการให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง Edupluz ของเรานะครับก็ประกาศยุติการให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Robinhood นะครับผู้ให้บริการส่งอาหารยอดนิยมของคนไทยนะครับนับว่าเป็นที่น่าเสียดายมากนะครับ โดยที่มาของแอป Robinhood เนี่ยก็มีการเปิดตัวตั้งแต่ปี 2020 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตการณ์โควิด -19 ระบาดทั่วโลกนะครับ ในเมืองไทยเองก็เช่นกันนะครับ โดยเป้าหมายของการที่เปิดให้บริการแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็มาจากการที่ต้องการจะช่วยเหลือนะครับผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารนะครับให้สามารถมีทางรอดนะครับในการจัดส่งอาหารให้กับลูกค้า ในขณะเดียวกันทางลูกค้าเองก็ได้มีทางเลือกสำหรับการจ่ายเงินซื้อสินค้าซื้ออาหารนะครับโดยในราคาที่ถูกลง แล้วก็เข้าถึงร้านค้ารายย่อยด้วยนะครับอาจจะเป็นร้านค้ารายย่อยใกล้บ้านท่านนะครับอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือแอปพลิเคชัน Robinhood จะไม่ได้มีการเก็บค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่แข็งมากๆ โดยที่ผ่านมาก็แอปพลิเคชัน Robinhood มีผู้ใช้บริการมากกว่า 2 ล้านรายนะครับแล้วก็มีร้านค้าที่เข้าร่วมมากกว่า 200,000 แห่ง ในส่วนของสาเหตุการปิดตัวการให้บริการก็มีการวิเคราะห์จากหลายฝ่ายนะครับว่ามาจากอะไรบ้างนะครับ หลักๆที่จะกล่าวไปก็คือในเรื่องของการขาดทุนสะสมนะครับทุกปีตั้งแต่การเปิดตัวให้บริการมา อย่างนี้ก็คือการแข่งขันที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับสำหรับผู้ให้บริการจัดส่งอาหารรายใหญ่ของแอปอื่นๆนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างดุเดือดไม่ว่าจะเป็นทาง Grab Line Man วงในนะครับที่มีส่วนการแบ่งการตลาดที่ต้องเรียกว่าใหญ่กว่า มีทรัพยากรทางด้านการเงินที่เหนือกว่านั่นเองในขณะที่การแข่งขันเนี่ยก็ทำให้ Robinhood เลือกใช้กลยุทธ์ก็คือไม่เก็บค่าคอมมิชชั่นถึงแม้ว่าจะได้ผู้ใช้บริการเข้ามาจำนวนมากแล้วก็ร้านค้ามาเข้าร่วมแต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับในการแข่งระยะยาวในขณะที่เรื่องของกลยุทธ์ทางด้านธุรกิจแล้วก็ทางด้านการตลาดเนี่ยถึงแม้ว่าการไม่คิดค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าเนี่ยจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีมากนะครับในการดึงดูดร้านค้าให้เข้ามาร่วมกับทาง Robinhood นะครับแต่ก็ทำให้ทางแอปพลิเคชันเนี่ยก็สูญเสียรายได้ในส่วนนี้ไป นอกจากนี้นะครับก็ยังมีแผนในส่วนของการขยายกิจการเป็นซูเปอร์แอปนะครับแต่การดำเนินการก็เรียกว่าต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเป็นอีกปัญหาหนึ่งทำให้บริษัทไม่สามารถที่จะรักษาสถานะทางการเงินที่มั่นคงได้นะครับก็มีการวิเคราะห์กันในส่วนนี้ ในส่วนผลกระทบนะครับของร้านค้าแล้วก็ผู้ขับรถส่งอาหารในบรรดาไรเดอร์แล้วกันก็มีค่อนข้างมีผลกระทบพอสมควรนะครับก็คือการปิดตัวของ Robinhood เนี่ยเรียกว่าผู้ใช้หลายล้านคนนะครับในการใช้แอปในการสั่งซื้ออาหารแล้วก็สั่งซื้อสินค้าบริการต่างๆ ก็เรียกว่าอาจจะต้องไปใช้แอปที่มีค่าบริการค่าคอมมิชชั่นแทน ในขณะที่บรรดาไรเดอร์นะครับก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้นะครับก็คาดว่ามีมากกว่า 3-5 หมื่นคนเลยที่ได้รับผลกระทบก็คงจะต้องไปหาช่องทางอื่นในการที่จะใช้บริการในการจัดส่งอาหารต่อไปนะครับก็โดยสรุปในภาพรวมนะครับที่ได้มีการวิเคราะห์กันการปิดตัวของแอป Robinhood เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์นะกันมาจากการแข่งขันทางด้านธุรกิจที่สูงนะครับของ Market Share ในบริการจัดส่งอาหาร ซึ่งแม้ว่าการไม่คิดค่าคอมมิชชั่นอาจจะเป็นแผนที่ดี แต่ว่าในระยะยาวก็เรียกว่าทำให้ประสบปัญหาการขาดทุนนะครับก็นับว่าเป็นที่น่าเสียดาย แต่ก็คาดว่าทางบริษัทเองก็น่าจะมีการแผน ระดมทุนหรือมีการนำทรัพยากรต่างๆ ที่ได้ใช้ตรงนี้ไปเริ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราคงต้องมารอติดตามอัปเดตกันต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดติดตามเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ในตอนถัดไปครับ